กราบสวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โค้ชคีย์บอร์ดครับ เช็คสถานการณ์ สี่ สโมสรไทยครับ ที่ได้ไป ACL 2021 อย่างที่หลายคนทราบกันแล้วครับว่าโควต้าของสโมสรฟุตบอลจากประเทศไทยนะครับ ที่จะได้ไปเล่น เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีก ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด จะเพิ่มขึ้นเป็น สี่ ทีม ซึ่งเป็นผลพวงจากการเพิ่มทีมในรอบสุดท้ายครับ จาก สามสิบสอง ทีมเป็น สี่สิบ ทีม ประกอบกันในปีนี้ครับมีไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักทั่วโลกทำให้ฟุตบอลลีกหลายประเทศนะครับในเอเชียไม่สามารถแข่งขันได้จบตามปฏิทินเดิมครับ ซึ่งก็รวมถึงไทยลีกของเราด้วยครับ ทำให้ เอ เอฟ ซี เปิดโอกาสให้แต่ละประเทศได้ทำการคัดเลือกหาตัวแทนกันเอง บางลีกก็ใช้วิธีตัดจบฤดูกาลไปแบบดื้อๆเลยครับ ส่วนบางลีกก็แข่งขันกันแค่เลกเดียว ในส่วนของไทยลีกครับ เราได้ทำการขยับโปรแกรมไปเตะแบบข้ามปีครับ ทำให้จำเป็นต้องใช้วิธีการเลือกอันดับที่หนึ่งถึงอันดับที่สี่ของเลกแรกนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ในการคัดเลือกทีมที่ได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟซี Champions League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้การแข่งขันไทยลีกผ่านมาแล้ว สิบสาม นัดครับ ยังเหลืออีก สอง นัดก็จะจบเลกแรกครับ ซึ่งตอนนี้เริ่มพอจะมองเห็นลางๆแล้วว่าทีมใดจะได้ติดอันดับหนึ่งในสี่นะครับ โดยอันดับที่หนึ่งครับน่าจะเป็น บีจี ปทุมยูไนเต็ดอยู่แล้วครับ ที่ตอนนี้รั้งจ่าฝูงมี สามสิบห้า แต้มจาก สิบสาม นัด พวกเขาต้องการอีก สาม แต้มใน สอง นัดที่เหลือครับ เพื่อการันตีแชมป์เลกแรก แต่หากพวกเขาทำไม่ได้อย่างน้อยๆก็การันตีว่าอันดับสองแน่นอนครับ ที่จะได้ไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มแล้ว อันดับที่สองน่าจะเป็นการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ โดยตอนนี้พวกเขามี ยี่สิบแปด แต้มจาก สิบสอง นัด ยังเหลือโปรแกรมแข่งขันอีก สาม เกม ซึ่งพวกเขาต้องการอย่างน้อย สี่ แต้ม เพื่อการันตีอันดับสอง แต่ถ้าหากทำไม่ได้นะครับ อย่างน้อยเขาก็การันตีอันดับ หนึ่งถึงสี่ ที่จะได้ไป เอ เอฟซี Champions League อยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่แค่นั้นครับ อันดับที่สามน่าจะเป็นราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ที่ตอนนี้รั้งอันดับที่สาม มี ยี่สิบหก คะแนนจาก สิบสาม นัด พวกเขาเหลือโปรแกรมการแข่งขันอีก สอง เกมครับ ต้องการเพียงแค่ หนึ่ง แต้มเท่านั้น ก็จะการันตีไม่หลุดอันดับที่สี่ แต่ถ้าพวกเขาชนะรวดครับ แล้วการท่าเรือมีสะดุดอย่างน้อย สอง เกม พวกเขาอาจจะแซงขึ้นมาอยู่อันดับที่สองได้เลยครับ อันดับที่สี่น่าจะเป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ ที่ตอนนี้พวกเขามี ยี่สิบหก แต้มจาก สิบสี่ นัด ซึ่งพวกเขาต้องการแค่ หนึ่ง แต้มเท่านั้นครับ จาก หนึ่ง เกมที่เหลือ เพื่อรักษาอันดับที่สี่ไว้ หรือไม่ก็ไปลุ้นให้ทรูแบงคอกยูไนเต็ด หรือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด สะดุดในโปรแกรมที่เหลือครับ พวกเขาก็จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกแน่นอนครับ ซึ่งจากเงื่อนไขต่างๆครับ บวกกับโปรแกรมที่เป็นใจ ผมคิดว่า สี่ โควต้าจากสโมสรไทยลีก ยังไงเสียก็คงไม่หลุดจาก สี่ ทีมที่กล่าวมาแน่นอนครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขัน เอ เอฟซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด มีดังนี้ครับ รอบคัดเลือกรอบแรกครับ สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือกรอบที่ ส อง ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รอบเพลย์ออฟ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่ม สิบห้า กุมภาพันธ์ ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รอบ แปด ทีมสุดท้าย ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับ และถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านนะครับ จะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมาย และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเราครับ ท่านสามารถกด ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับ สวัสดีครับ